สวัสดีครับ ต้องเจริญ Channel ครับ วันนี้เราอยู่กับ ลูกพ่วงสองคาน สามมิตร ตัวนี้เป็นสามมิตรลูกพ่วงสามมิตร ปี55นะครับ ปี55ลูกพี่ตั้งไว้32 320,000นะครับ ปี55 320,000ก็เก็บสีมานะครับทำสีใหม่ กติก็มีพองๆบ้างนะนิดหน่อย ลูกพ่วงสามมิตรปี55พื้นกระบะแล้ว พื้นน่าจะดีนะ เปลี่ยนใหม่อยู่เปลี่ยนพื้นใหม่ โอ้ปีนขึ้นไปดูอ่ะ ลองปีนดูครับ พื้นพอได้ ถือว่าโอเคนะมีปะบางนิดหน่อยแต่ไม่บุ่ม320,000ต่อรองครับ ไปดูซ้ำ ลูกพ่วงซ้ำเผาอีกตัวครับ ตอนนี้มีถ้าลูกพ่วงมีอยู่2ตัวมีซ้ำมีตัวนั้นกับซ้ำเผาแท้ตัวนี้ครับ USKT Trailer ขอนแก่น อันนี้ยางพอใช้ครับ กับสีก็ สวยดีครับพอได้ สีก็สวยอยู่ ยางเป็นเรเดียนหมดเลยนะครับ เรเดียน ตัวสามมิตรนั้นก็เรเดียนหมดเลยนะครับยางไหม้หมดเลย8เซน ตัวนี้กี้เขาบอกไว้เท่าไหร่วะ 330,000มั้ง สามเผาแท้ ลูกพ่วงสามเผาแท้กระบะพรีเมียม สามเพลาแท้ เสื้อเพลาแม็ก นัม คัสซีใหญ่ดีนะเนี่ยปึ๊กปักเลย มันใหญ่อย่างนี้น่าจะเหมาะกับไปวิ่งอ้อยครับช่วงนี้ ก็ยางก็ใช้ได้หมดเลยครับเนี่ยวิ่งได้เลย คันนี้ไม่ต้องทำอะไร โอ้คันนี้สูงปีนไม่ไหว ดูใต้ท้องก็ได้ ไม่บุ้มนะครับพื้นดีไม่มีบุ้มเลย เป็นดำบนนะครับไม่ใช่ดำค่อม ดำวางบน แล้วก็มีลูกสามมิตรสองคาน สามมิตรนี่ยางไหม้หมดเลยนะ8 เซน ให้ดูยางอีกที ยางดอกเต็ม ฟูเตอร์มี บาง บ้างนิดหน่อย อ๋อก็มี ไม่ได้เต็มจนเต็ม 100% นะ เอ๊ะ โอ้เขาใช้น็อตใหญ่นะเนี่ย เสื้อเพลา3 เมตรน็อตใหญ่ นี่ก็เป็นน็อตใหญ่ โอเคครับสนใจไงติดต่อสอบถามได้ครับเดี๋ยว พิมพ์เบอร์โทรไว้ให้ครับ ครับผมสวัสดีครับ